ในปี สองพันยี่สิบห้า ชาวราศีกันย์ที่กำลังจะมาถึงนี้ จะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญหลายด้านในชีวิต ซึ่งแต่ละด้านนั้นมีความหมาย และผลกระทบที่สามารถส่งผลต่อความเป็นอยู่และความสุขโดยรวมของพวกเขาอย่างเห็นได้ชัด ถึงแม้ว่าแต่ละด้านมีลักษณะเฉพาะตัวแต่ก็ยังสามารถเชื่อมโยงกันได้อย่างดี เพื่อนำไปสู่การเติบโตทั้งในด้านอาชีพการเงินความรัก และครอบครัวสุขภาพ และการเดินทางในชีวิต การงานจะเป็นหนึ่งในด้านที่เอื้ออำนวยต่อชาวราศีกันย์อย่างเด่นชัด โดยเฉพาะในช่วงเดือนมกราคมมีนาคม และพฤษภาคม ซึ่งถือเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด ในการพัฒนาตนเองในสายงานอาชีพความพยายามและความตั้งใจที่ลงทุนจะเริ่มให้ผลเป็นรูปธรรม และนำไปสู่ความสำเร็จที่คุณตั้งใจไว้สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ ช่วงระหว่างเดือนเมษายน จนถึงกันยายนจะเป็นเวลาที่มีโอกาสดีในการสมัครงานใหม่ ซึ่งการใช้โอกาสนี้อย่างมีประสิทธิภาพ จะทำให้คุณสามารถค้นพบตำแหน่งงานที่เหมาะสม และเต็มไปด้วยโอกาสในการเติบโตรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับชา วงเดือนกันยายนถึงพฤศจิกายนแสดงให้เห็นว่าคุณอาจได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับผลตอบแทนที่ดีจากความพยายาม และการทำงานหนักที่ผ่านมา ซึ่งจะช่วยสร้างความมั่นใจ และเติมเต็มแรงจูงใจในการทำงานต่อไป ในด้านการเงินตั้งแต่ต้นปีความมั่นคงทางการเงินจะเป็นที่ชัดเจน โดยมีรายได้ที่หลากหลายแหล่งให้การสนับสนุนแต่ควรระมัดระวังในการตัดสินใจลงทุนใหม่ๆ คำแนะนำสำหรับการปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญก่อนที่จะลงมือทำการลงทุนจะช่วยป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตหลังจากเดือนสิงหาคมรายได้จะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องการมองหาโอกาสลงทุน หรือทำธุรกิจใหม่ๆ ในช่วงเวลานี้จะเป็นก้าวสำคัญในการสร้างสถานะทางการเงินที่มั่นคงยิ่งขึ้น เมื่อพูดถึงความรักและครอบครัวสำหรับผู้ที่แต่งงานแล้ว ความสัมพันธ์กับคู่ครองจะมีการพัฒนาในทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหลังจากเดือนสิงหาคมส่วนคนโสดนั้นมีโอกาสที่จะพบกับคู่รัก และพัฒนาความสัมพันธ์ในลักษณะที่นำไปสู่การแต่งงานได้ในปีนี้ ในขณะที่สมาชิกในครอบครัวจะเป็นที่พึ่งพิงที่ดีในช่วงเดือนมิถุนายนถึงตุลาคมความใกล้ชิดและการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีจะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความรักในครอบครัวให้มั่นคงยิ่งขึ้น ในด้านสุขภาพโดยรวมสุขภาพของชาวราศีกันย์จะยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างไรก็ตาม ควรระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหารและระบบทางเดินปัสสาวะในช่วงเดือนมกราคม เมษายน มิถุนายน และกันยายน การให้ความสำคัญกับการรักษาสุขภาพด้วยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และการพักผ่อนให้เพียงพอจะเป็นสิ่งจำเป็นในการป้องกันไม่ให้ปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นได้ นอกจากนี้การเดินทางในช่วงต้นปีมีโอกาสสำหรับการเดินทางทั้งระยะสั้น และระยะยาวสิ่งนี้จะช่วยเปิดโอกาสใหม่ๆ ในชีวิตของคุณการเข้าถึงประสบการณ์ใหม่ๆ จะส่งผลดีต่อการมองโลก และการพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้นนอกจากนี้หลังจากกลางเดือนพฤษภาคมอาจมีโอกาสในการเดินทางเพื่อความสนุกสนานหรือการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย ซึ่งการตัดสินใจเหล่านี้ควรมีการวางแผนและเตรียมตัวอย่างรอบคอบเพื่อให้การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่นและเต็มไปด้วยความสุข โดยสรุปแล้วปี สองพันยี่สิบห้า จะเป็นปีที่เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีกันย์ การเตรียมตัวและการวางแผนที่ดีจะเป็นสิ่งสำคัญในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงทั้งหลายที่จะเข้ามาในชีวิต ด้วยการจัดการที่มีประสิทธิภาพพวกเขาจะสามารถก้าวข้ามอุปสรรคและใช้โอกาสที่เข้ามาให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทำให้ปีนี้กลายเป็นปีแห่งความสำเร็จและความสุขที่ยิ่งใหญ่ในทุกด้านของชีวิต การทำบุญรักษาศีลห้าไหว้พระภาวนา แนวทางเสริมดวง และสร้างความสงบให้แก่ชีวิต ในปัจจุบันนี้หลายคนมักพบกับความไม่แน่นอน และความเครียดในชีวิตประจำวันที่เพิ่มสูงขึ้น ส่งผลให้การค้นหาวิธีการในการเสริมดวง และสร้างความสงบให้แก่จิตใจกลายเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งหนึ่ง ในวิธีการที่นิยม และได้รับความเชื่อถือจากคนไทย มาช้านานคือการทำบุญรักษาศีลห้าและการไหว้พระภาวนาซึ่งนอกจากจะเป็นการเสริมดวง และบารมียังช่วยทำให้จิตใจของเราอยู่ในภาวะสงบสามารถเผชิญกับปัญหาในชีวิตได้อย่างมีสติ การทำบุญเสริมดวง การทำบุญนั้นเป็นการสร้างคุณงามความดีให้กับตนเองและสังคมหนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพในการเสริมดวงมีดังนี้ หนึ่ง ถวายสังฆทาน การถวายสังฆทานไม่เพียงแต่ช่วยเสริมบุญบารมีให้กับผู้ถวายแต่ยังสร้างพลังงานบวก ให้ชีวิตได้อย่างมากมายสังฆทานเป็นการบูชาพระธรรมผ่านการช่วยเหลือพระสงฆ์หรือผู้ที่มีความจำเป็นได้มีสิ่งของที่จำเป็นในการประกอบศาสนกิจ สอง ทำบุญปล่อยสัตว์ การปล่อยปลานกหรือเต่า เป็นการสะเดาะเคราะห์และเสริมโชคลาภจากบาปกรรมที่เราสร้างมาการกระทำดังกล่าว ไม่เพียงแต่เป็นการให้ชีวิตใหม่ แก่สัตว์เหล่านั้นแต่ยังส่งผลให้ผู้ทำเกิดความรู้สึกดีใจ และเมตตาลดความโกรธและอารมณ์ด้านลบในชีวิต สาม บริจาคทาน การบริจาคทานให้กับผู้ยากไร้คนชราหรือเด็กกำพร้าถือเป็นการช่วยเหลือสังคมอย่างแท้จริง การให้ทานเช่นนี้ไม่เพียงแต่เป็นการสร้างบุญแต่ยังช่วยสร้างความพึงพอใจ และความสุขให้กับผู้ให้เองโดยตรง รักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด ศีลห้าเป็นหลักธรรมที่สำคัญในการดำเนินชีวิตที่ช่วยให้เรามีสติและสมาธิ โดยการรักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัดนั้นประกอบด้วย หนึ่ง ไม่ฆ่าสัตว์ เมตตาต่อชีวิต การเคารพและเห็นคุณค่าของชีวิตทั้งสัตว์และมนุษย์ ช่วยสร้างความสงบและสมดุลในจิตใจ สอง ไม่ลักทรัพย์ ซื่อสัตย์ การมีจริยธรรมและความซื่อสัตย์ ในชีวิตประจำวันจะทำให้เรามีความน่าเชื่อถือ และเป็นที่รักของคนรอบข้าง สาม ไม่ประพฤติผิดในกาม มีศีลธรรม การมีความรักและความรับผิดชอบต่อผู้อื่น จะทำให้เราไม่สร้างความขัดแย้งและปัญหาในความสัมพันธ์ สี่ ไม่พูดปด สร้างความน่าเชื่อถือ การพูดความจริง และมีความโปร่งใสจะนำมาซึ่งความเชื่อมั่นและความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น ห้า ไม่ดื่มสุรา มีสติปัญญา การหลีกเลี่ยงการดื่มสุราจะช่วยให้เราอยู่ในสภาวะที่มีสติ และสามารถตัดสินใจได้ดีในทุกเรื่อง ไหว้พระขอพรเสริมดวงให้แข็งแกร่ง การไหว้พระขอพรยังเป็นอีกหนึ่งวิธีที่มีประโยชน์อย่างยิ่งในการเสริมดวง ซึ่งรวมไปถึงการไหว้พระเก้าวัดเพื่อเสริมสิริมงคล และการสวดมนต์ภาวนาเพื่อช่วยปรับจิตใจให้สงบ และเสริมพลังบุญ นอกจากนี้การไหว้พระประจำวันเกิดก็เป็นวิธีที่ช่วยให้เรามีความสุข และความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต เช่น วันอาทิตย์ไหว้พระปางถวายเนตร วันจันทร์ไหว้พระปางห้ามญาติ วันอังคารไหว้พระปางสยา เสริมดวงด้วยหินมงคล เครื่องราง การใช้หินมงคลหรือเครื่องรางเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่สามารถช่วยเสริมดวงได้หินต่างๆ เช่น ไพไรต์ช่วยเสริมพลังป้องกันภัย หินตาเสือการปกป้องจากพลังงานลบ และลาพิสลาซูลี เพื่อเสริมปัญญาและโชคลาภถือเป็นเครื่องมือเพิ่มเติมในการสร้างบรรยากาศของความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต แก้เคล็ดเสริมดวงให้แข็ง การแก้เคล็ดเพื่อเสริมดวงที่แข็งแกร่ง สามารถทำได้ โดยการพกน้ำมนต์ติดตัวเสื้อผ้าหรือวัตถุมงคล ที่เคยมีการปลุกเสก เช่น พระเครื่องจากหลวงพ่อโสธรหลวงปู่ทวดรวม ถึงการทำความดีโดยการล้างเท้าพ่อแม่เพื่อเสริมบุญและบารมี ซึ่งทำให้ชีวิตมีทิศทางที่ดีขึ้น การปฏิบัติตามวิธีการทำบุญรักษาศีลห้าและไหว้พระภาวนาไม่เพียงแต่จะเสริมดวง และบารมีแต่ยังมีผลสำคัญต่อจิตใจของผู้ปฏิบัติที่จะสงบขึ้นและสามารถดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญาและความเมตตาหากทำอย่างสม่ำเสมอจะเห็นผลที่ดีไม่เพียงในด้านโชคลาภแต่ยังมีผลในด้านความรู้สึก และจิตใจที่มีความสุขอีกด้วยความสงบและความสุขในการดำเนินชีวิตจะเกิดขึ้นเมื่อเรารู้จักส่งเสริมตัวเองอย่างเหมาะสม ด้วยการทำบุญรักษาศีล และพลังกายให้เกิดความเป็นสิริมงคลในชีวิตประจำวัน